สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงผ้าคอตตอนเอวยางยืดผู้หญิงนะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ 130-150 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 27 บาทจ้า
ประมาณการที่ 27 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะอุ๊ย
อุ๊ยดิกกี้เขาเจ้า
เราหันกลับเราหันผิดด้านหรือเปล่า
ถูกอยู่ถูกอยู่เดี๋ยวก็ออกมา
พอดีแบรนด์อยู่ฝั่งนี้
นะคะ จะประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อคอตตอนเป็นเอวยางยืด
ค่ะ
เอวยางยืดนะที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเอวยางเสียยางตายยางย้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ลูกค้าดูนะ ยืดค่ะลูกค้าจ๋าก็คือสามารถยืดได้ตามช่วงเอวของเรานะคะลูกค้าจ๋าช่วงสะโพกของเรา
ใช่ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
หรือว่าเป็น free size นั่นเอง
จ้ะ ก็ได
เป็น้งาน free size อุ้ยตัวนี้มีเสียกด้วย
มีอะไรนะคะ
มีเสียก
มีเสียง มีเชือก
มีเชือกด้วย เชือกผูกด้วยนะคะ ลูกค้าขา
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า เป็นกางเกงผ้าคอตตอนเอวยางยืดใส่ง่ายใส่สบายเหมาะกับแบบว่าเอาง่ายๆเลยใครที่อ้วนเนาะอันนี้
ค่ะ ค่ะอุ๊ย
ไม่ได้บูลลี่นะ หมายถึงว่า
อุ๊ย
ใส่ง่ายใส่สบายขนาดหนูไม่ได้อ้วนนะลูกค้าแต่หนูก็ชอบใส่แบบนี้
ค่ะ ใช่ มันใส่สบาย
ใช่ค่ะลูกค้าคือมันเป็นเอวยางยืดน่ะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นแบบว่าใส่สบายอ่ะลูกค้าบอกได้คำเดียวนะคะ
เอาง่ายๆคือมันใส่สบายใส่สบายนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เพราะว่าเป็นงาน free size นะคะ
ใช
ไม่ต้องไปนั่งวัดไซส์นะคะ
่ค่ะ
ลูกค้าค่ะอุ้ยมีเชือกด้วย
อ่ะ ใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ขายง่ายด้วย
ใส่จัง
ไม่ต้องไปวัดไซส์ว่าตัวนี้ไซส์อะไร
ค่ะ
ไม่ต้องไปวัดเอวว่าตัวนี้เอวเท่าไหร่
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าไซส์ S M ใส่ได้ ไซส์ ML ใส่ได้นะคะ
ค่ะ ก็คือ2ไซส์ใส่ด้วยกันได้ 2-3 ไซส์นะคะ
จ้ะ ได้เลยใช่ค่ะ
ใส่ด้วยกันได้นะคะ ลูกค้าค่ะสุดคุ้มมาก
ใช่แล้วค่ะ คุ้มจริงค่ะ
27 บาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัว
จ้ะ
27 บาทนะคะ
27 บาท ชอบตรงนี้อ่ะ
ยังไง
27 บาท
27 บาทเท่านั้น
27 บาทคุณภาพเกรด A ป๊า
เกรด A นะคะ ลูกค้าค่ะ
ด
แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะ
ลูกค้าดู จ้ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ใครตามหากางเกงเนื้อผ้าแบบนี้ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ
จะ
ลูกค้าจ๋าเอวยางยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ๊ยขายุ้ม
ยังไงคะจำเหรอคะ
บางตัวเป็นขาจ้ำมานะคะ
ค่ะลูกค้าค่ะสุดคุ้มมาก
ลูกค้าจ๋า คุ้มจริงค่ะ
คุ้มจริงคุ้มจัง
คุ้มแล้วก็สีมีคละมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าสีพื้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นแบบสีดำสีน้ำตาลสีอะไรคือคละเคล้ามาเลย
ค่ะ ชมพูแดงส้มเขียวนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าค่ะค้ามาให้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปทำราคาได้หลากหลายด้วย
ได้ค่ะ
หลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เราเริ่มต้นเท่าไหร่ดีคะพี่นางค่ะ
จ้ะ
ต้นทุน 27 บาท
27 บาทถ้าเป็นพี่พี่จะคัดแยกก่อนค่ะกล้วยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะจำเด้อค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า27 บาทตัวนี้ขายสักประมาณ 150
ได้
รีดดีๆ 150 ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นผ้าคอตตอนเนาะจะยับนิดนึงเพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปหนึ่งกระสอบนี้ต้องไปรีดก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว แต่ทำราคาได้ค่อนข้างดีนะคะ
ใช
งาน่ผ้าคอตตอนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะอ่ะเอาเป็นว่าหลักร้อย up
อัพค่ะ
หลักร้อย up หรือว่า
จ้ะ
99 ก็ได้
ก็ได้
ราคาน่ารักน่ารัก
อ่ะ ใช่ค่ะราคาย่อมเยา
99 นะคะ ตัวไหนที่เป็นแบรนด์นะคะ ก็100 up ขึ้น 199 200 250 299 นะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลย
ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งบางตัวนะเป็นขาจ้ำมาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นแบรนด์ด้วยลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้เลยเหมือนอย่างที่แจ้งว่า1กระสอบนี้ลูกค้าต้องทำราคาได้
ค่ะ อ่ะ
2-3 ราคานะคะ
ใช่เหลวใช่เหลวสุดคุ้มมากตัวเนี้ย
คุ้มจริงค่ะ
ขายง่ายจริงๆ ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้นะคะพี่นางตัวนี้ใส่ได้เลย
จ้ะ ได้ค่ะ
ขายง่าย
ใช่ค่ะ
ขายได้ทุกช่วงอายุด้วยนะคะ
จ้ะ
วัยรุ่นก็ได้ วัยทำงานก็ได้
ได้
วัยแม่บ้านก็ได้นะคะ
ได้
ลูกค้าขายได้หมด่เลยนะคะ
ใช ค่ะอุ้ยได้อีกแล้ว
อุ้ยน่ารักจัง
อันนี้ขาจำด้วยลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน27 บาทต่อตัว27
ค่ะ
บาทต่อตัวลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อคอตตอนเอวยางยืดนะ หมดห่วงใครที่แบบว่ากลัวแบบซิปแตก
ค่ะ
กลัวซิปแตกซิปไหลนะคะลูกค้าจ๋าหมดห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีซิปค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นเอวยางยืดเลย
เอวยางยืดที่ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ
เป็นเอวยางยืด ใช่แล้วสุดคุ้มมาก อุ๊ย อันนี้จ้ำขาได้เหรอ
ป๊าด
อันนี้หูดได้ <laughs> ลูกค้าก็คงงง
พูดได้ ป๊า ด ลูกค้าเข้าใจ
หูดคืออะไร <laughs> หูดคืออะไรอะ
ลูกค้าเข้าใจเรา
นะคะเขายืดหยุ่นได้นะคะลูกค้า
จ้ะ
อุ้ยสวย ตัวนี้สวยเลย
อุ้ยสวย
สวยเลยลูกค้าค่ะ สวยเลยนะคะ
ใช
ตัวนี้อุ้ยสวยมากอยากได้
่ค่ะ อยากได้
<laughs> อยากได้แล้ว
อุ้ยลูกค้าใช่ค่ะลูกค้าแต่ว่าเรื่องทรงขามีคละมานะคะคอนเน้นเป็นที่เอวยางยืดเรื่องทรงขามีคละมานะคะจะเป็นขาจ้ำจะเป็นกระบอกเล็กนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นทรงบอยนะคะลูกค้าจ๋าหมายถึงทรงขาบานๆใช่ไหมคะทรงบอยนะคะมีคละมาเลยนะคะแต่ให้เน้นที่เอวยางยืดนะคะ
อยากได้แล้วหนึ่งนะคะ ค่ะ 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 อุ้ยพี่นางได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วบอก
ได้อีกแล้วค่ะจ้ำอีกแล้วค่ะจ้ำมีกระเป๋าข้างด้วย
เอา ค่ะ
อย่างเท่เลยตัวนี้อย่างเท่เลยนะคะลูกค้าค่ะก็ผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะก็จะใส่เอวลอ้ยนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะใส่ผ้าใบ่นะคะน่ารักเลย
ป๊า ด เอา ได อ่ะ ใช ค่ะ
น่ารักน่ารักเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ F กระสอบนี้ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ45
ค่ะ
โลราคา 4,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ27 บาทเท่านั้นจ้า
ค่ะ แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
มีไม่เยอะเด้อ มีไม่เยอะเด้อรีบรีบเลย
จ้า
รีบรีบเลยนะคะ
ใช
ลูกค้าค่ะ
่ค่ะหุยสวย สวยสวยยั่วยั่วเป็นเนื้อคอตตอนค่ะลูกค้า
เนาะสวยมาก แนะนำเลยสำหรับหมวดนี้นะคะขายง่ายขายง่ายนะคะหมวดนี้คือขายง่ายเลยเพราะว่าขายได้ทั้ง่ชายทั้งหญิงขายได้ทุกช่วงอายุเลยนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ จ้ะใช่แล้วลูกค้าจ๋าคือบางตัวคุณผู้ชายก็ใส่ได้
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เหมาะมากนะกลุ่มแม่บ้านก็ได้กลุ่มวัยทำงานนะคะลูกค้าจ๋าได้ทุกวัยเลยนะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายเป็นเนื้อคอตตอนนะคะไม่อึดอัดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว แนะนำเลยลูกค้าค่ะนี้ขายง่ายนะคะราคาต่อกระสอบเพียงแค่
จ้ะ ใช่ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อตัวก็ประมาณการที่ 27 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะคุ้มมาก
จ้ะ คุ้มค่ะลูกค้า
ราคานี้คือคุ้มมากนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งบางตัวเนาะมีแบรนด์ยี่ห้อคละมานะคะเราสามารถทำราคาได้เลยแบรนด์ยี่ห้อลูกค้าอัพราคาได้หลักร้อยลูกค้าจ๋าหรือแบบว่าตัวธรรมดานะคะลูกค้าขาย99ก็ได้
ค่ะ ได้หมด
ขาย89ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็แบรนด์ยี่ห้อลูกค้าก็อัพทำราคาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้หมดหลายๆราคากันเลยทีเดียวนะคะป้าดลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ สวยจริงอ่ะ
เราก็ยังไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านเลยคือเราจะไปทุกตัว
เราก็คือไม่ผ่านเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเราเนาะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ 5-15% ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะเอวยางเสียยางตายอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วจ้ะอู้แต่รีดดีๆนี่คือสวยมาก
สวยจริงอ่ะ
ถ้ารีดออกมานี่ก็คือทรงสวยมากนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แนะนำรีดลูกค้า
ใช
รีดไอ้น้ำปืดปืดปืดลูกค้าจ๋า
่ ปืดปืด
ปืดปืดปืดนะคะ
นะคะจะทำราคาได้ค่อนข้างดีเลยนะค่ะ
ใช ค่ะ 27 บาทลูกค้าจ๋า27 บาทเท่านั้นต่อตัวสุดคุ้มมากลูกค้าคือต้องมีอ่ะ
ได้แล้ว หนูได้อีกแล้วพี่นางค่ะ
ได้อีกแล้วใช่ไหมคะ
ได้อีกแล้วขายุ้มได้
ค่ะ
ขาจำได้นะคะขาปล่อยได้นะคะปรับได้ปรับขาได้นะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะ ได้ ได้ ใช่ค่ะหลากหลายมากหลากหลายมากลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าขาปล่อยขาจ้ำนะคะลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะแบรนด์ยี่ห้อก็มีคละมานะคะ
ค่ะ ขามาให้เลยนะคะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หนูไม่ได้ดูให้เลย
อันไหนจ๊ะ
โอนาวีตัวนี้ก็ยังคงเป็นโอนาวียังมีแบรนด์อยู่ดูมีแบรนด์คะมาเด้อลูกค้าค่ะ
ค่ะ แบรนด์หลากหลายมากนะคะทั้งโอนาวีทั้งไปเยอะมากนะคะลูกค้าจ๋าถ้าพูดถึงเรื่องแบรนด์มีคละมาเลยนะคะ
ใช่แล้ว นะคะอุ้ยสวยๆอีกแล้ว
ป๊าด
สวยๆอีกแล้วยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะคะลูกค้าค่ะอุ้ยคุ้ม
จ้ะ เดี๋ยวตากล้องส่งซิกแล้วเดี๋ยวนะคะตากล้องค่ะ
ไม่ไป
ขาจำขาจำ
ขาจำก็มีมาแล้วค่ะพี่นาง อุ้ยสวยมาก
ป๊าดแล้วสีได้อ่ะ
ได้เลยพี่นางได้เลย
ป๊าด
ปิดตัวนั้นได้เลย
ได้เลยอ่ะนี่เลยลูกค้าจ๋าอุ๊ยไม่อยากไปจริงๆนะคือสวยอ่ะลูกค้า
สวย อ่ะอีกสักตัวแล้วกัน
ประมาณการนะลูกค้าจ๋าคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้เป็นกางเกงผ้าคอตตอนเอวยางยืดผู้หญิงนะคะเป็นงาน
อีกสักตัว
USA ล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 130-150 ตัวตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 27 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ